อนุโมทนากับทุกคนด้วยค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ได้หมั่นสะสมบุญ สร้างบารมี สร้างกุศลในทุกวันค่ะ พลังของบุญกุศลนะคะ จะเป็นพลังที่คอยหนุนนำชีวิต ยกจิตของเราให้สูงค่ะ ยกชีวิตของเราให้สูง ช่วยเพิ่มสิริมงคลชีวิตในทุกด้านนะคะ ไม่ว่าเราคิดทำสิ่งใดนะคะ ในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นกุศลนะคะ เราก็ย่อมได้รับสิ่งดีๆ ค่ะ ได้รับความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ ผู้ที่หมั่นละเว้นความชั่ว ตั้งใจทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขทั้งในทางโลกและในทางธรรม มีแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรม มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทุกๆ ท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ